เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
นี่ฉันมารอคุณพี่ภูมิอยู่ที่คณะโบราณคดีศิลปากรตั้งนานแล้วพบค่ำเสียพี่คุงกราเมื่อไหร่เจ้าคุณพี่ภูมิจะมาละนี่ อีกึ่งแกล้วกับอีกองกรูมึงไปตามคุณพี่ภูมิให้กูสิลงไปจากเรือนกูและถ้าตามมาไม่ได้แล้วก็กูจะเฆี่ยนมึงให้หลังได้ ยังจะรอช้าอยู่ไรเล่าถ้าคืนนี้กูไม่ได้คุณพี่ภูมิแล้วก็มึงตายแน่ คุณพี่ภูมิเจ้าคะไปไหนมาทำไมไม่กลับบ้านกลับเรือนกลับช่องล่ะเจ้าคะ
ไปขี้มาขี้ขี้ขี้มา
นั่งก่อนสิเจ้าคะคุณพี่ภูมิ น้องรอเก้อมาสามเพลาสามชาติแล้วเจ้าค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
น้องคิดถึงคุณพี่ภูมิเหลือเกิน
ไม่เป็นไรนะน้อง
คุณพี่ภูมิทำกับน้องอย่างนี้ได้อย่างไรเจ้าคะบ้า
มาพอ
เอาล่ะโอเคได้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีนะครับขอรับมีความยินดีต้อนรับสหายทุกท่านเข้าสู่รายการเด็กมหาลัย
เด็กมหาลัยค่ะ
รายการที่นำสหายทุกท่านนะครับผมไปบุกตะลุยคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยดังๆที่เต็มไปด้วยความเกรียนสาระและความรู้นะครับผม
เจ้าค่ะ จริงเจ้าค่ะ
โดยมีกระผมนะครับนายภูมิศาสตรากุลเป็นพิธีกรและพิธีกรสาวสวยของเราอีกท่านนะครับ
เจ้าค่ะอีฉันชื่อ นางสาวทวีศักดิ์เลิศเดชสวยใสชิกเด้เจ้าค่ะ
นางสาวทวีศักดิ์รู้หรือเปล่าว่า
ไม่รู้เจ้าค่ะ
คณะโบราณแห่งนี้เนี่ยมีเป็นคณะโบราณที่เดียวในสยามประเทศเชียวนะ
จริงหรือเจ้าค่ะเจ้าพี่น้องก็เพิ่งรู้พร้อมเจ้าพี่เพลานี้แหละเจ้าค่ะ
ถ้านั้นน้องจะรออยู่เรื่องไร
เจ้าค่ะ
งั้นเราไปพบรุ่นพี่กันเถอะดีกว่า
จริงค่ะอีบ่าวอีกุ้งกรืออีกากรือตามกูมาไป
และแล้วเวลานี้กระผมก็ได้มาอยู่กับรุ่นพี่สุดสวยของเราในวันนี้นะขอรับ สวัสดีขอรับรุ่นพี่
เราไม่ต้องพูดโบราณขนาดนั้นก็ได้ค่ะเราไม่ได้โบราณขนาด
อะไร
ไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหมคะโอเคค่ะงั้น
นั้นนะไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ
เราก็
สบายใจ
บอกพูดว่าทีมงานบอกให้พูดแล้วก็หลงเชื่อตั้งนานโอ้
ค่ะ ไม่เราไม่โบราณ
คิดว่าต้องโบราณไง
แล้วเชิญคุณพี่แนะนำตัวก่อนเลยครับผม
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อข้าวปุ้นค่ะนางสาวเมลดามณีโชติอยู่ชั้นปีที่4เอกโบราณคดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมต้องถามกันเลยอะไรเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณพี่เนี่ยเลือกที่จะมาเรียนคณะโบราณคดีของที่นี่นะพี่
อ่า
พี่ก็ลองค้นหาดูแล้วก็รู้สึกว่าคณะนี้มันเดินทางเยอะได้แบบว่าลุยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบค้นหาสิ่งใหม่ๆแล้วเลยก็ลองสอบเข้าดูแล้ว
โอ
ก็เข้ามาอยู่แล้วก็สนุกดีชอบ
้ นี่คือแรงบันดาลใจของคุณพี่คณะนี่แหละแบบโบราณคดีเนี่ยคือทุกคนเราได้ยินอาจจะคิดว่าแบบ
เออเลิศจัง ใช่
มานั่งขุด กระดูกไดโนเสาร์จริงๆผมว่ามันคงไม่ใช่หรอกนะ
เออ ใช่จริงหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าคณะโบราณคดีเนี่ยไม่มีขุดไดโนเสาร์ค่ะคือแบบ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
น้องๆหลายคนอาจจะแบบอยากขุดไดโนเสาร์แล้วมาเข้าคณะโบราณคดีอันนี้ต้องแบบดับฝันเพราะว่า
อ่า
ความฝันไม่ใช่
ดับฝันไปเลย
ไม่มีไดโนเสาร์ค่ะเพราะว่าคณะโบราณคดีเนี่ย
ไม่ใช่
ตลก
จะศึกษาเฉพาะอดีตที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ซึ่ง
ครับ
อืม
ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะอยู่คนละช่วงเวลากันคือไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ในโลกนี้ประมาณ 65 ล้านปีที่แล้ว
ครับ
ส่วนมนุษย์ยุคแรกๆเนี่ยก็เกิดขึ้นประมาณ 8-5 ล้านปีที่แล้วก็คือมันคนละช่วงเวลากันเพราะฉะนั้นเราเรียนไปไม่ถึงยุคที่มี
อืม
โอ
ไดโนเสาร์ค่ะ
คุณพี่นี่น้องอยากรู้มีคนแบบเข้ามาเพราะแบบอยากขุดไดโนเสาร์อย่างเดียวเลยมีไหม
้ สลาย
ก็มีบ้างแล้วก็แบบอะไรอย่างนี้ก็คือแต่ถ้าอยากขุดไดโนเสาร์เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบธรณีวิทยาบรรพชีวินวิทยาที่จะเป็นเรียนเรื่องเกี่ยวกับเก่าๆไปถึงยุคไดโนเสาร์ค่ะแต่ของเราก็ไม่มี
มีไปอีก อืม อืม โอเคคุณ
และที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่สาขา
เออ เอออยากรู้
สาขาวิชาเอกเนี่ยจะมีทั้งหมด6สาขาค่ะคือวิชาโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะมนุษยวิทยาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ครับ ครับและนี่คือสำคัญที่สุดเลยนะพี่คือผมอยากรู้มากคือคณะโบราณคดีเนี่ยคือเราเรียนแล้วเนี่ยจบไปนี่สามารถทำงานอะไรได้บ้างที่มันตรงสายของมันโดยเฉพาะเลยครับ
เออ
งานตรงสายก็คือ เป็น นักวิชาการเนี่ยหรือว่าเป็นนักโบราณคดีนักโบราณคดีเนี่ยก็จะมีทั้งนักโบราณคดีที่สังกัดกรมศิลปากรหรือว่าอยู่เอกชนก็คือเป็นบริษัทเอกชนค่ะหรือว่าเป็นอาจารย์ก็ได้หรือว่าไปทำงานพิพิธภัณฑ์เป็นภัณฑารักษ์หรือว่าเป็น้
อืมครับ อื ม ครับ โอ
นักอนุรักษ์โบราณวัตถุหรือว่านัก้บูรณะโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำได้หลายอย่างค่ะ
โอ
อืม
พูดแล้วก็อยากเข้าไปดูแล้วอ่ะ
อยากไปสัมผัส
ผมรบกวนพี่พาเข้าไปดูหน่อยนะครับค่ะ
อ๋อดีจังเลย
โอเคงั้นเราไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องนี่คือห้องอะไรอะครับคุณพี่
อืม เออน่าสิคุณพี่
เขาเรียกว่าเป็นห้องซาวแลบ317กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ
อ๋อคุณพี่ทำไมโบราณคดีถึงมีเรียนภาษาทำไมเราไม่เรียนอักษรเนี้ยล่ะ
ต้องเท้าความไปถึงสมัยก่อนก่อนว่าคณะโบราณคดีเนี่ยยังไม่ได้มีแยกออกเป็น6สาขาวิชาเอกแบบที่พี่บอกไปเมื่อกี้แต่ว่าเอกโบราณคดีเอกเดียวเนี่ยต้องเรียนทุกอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ทั้งประวัติศาสตร์ศิลปะมนุษยวิทยา
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อ่านจารึกต้องรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย
อื ม
นักโบราณคดีต่างประเทศเนี่ยที่เขาเข้ามาบุกเบิกโบราณคดีในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้เขียนเป็นเอกสารภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสไว้เราก็เลยจำเป็นต้องรู้เพื่อถ้าอ่านเอกสารเหล่านั้นให้ได้แต่ต่อมาเนี่ยเราเหมือนเราก็ได้ขยับขยายที่แบบแยกออกเป็นสาขาวิชาต่างๆมันก็เลยกลายเป็นมาเป็นสาขาวิชาภาษาอังกฤษและก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การเรียนการสอนนี่มันแตกต่างจากคณะอักษรไหมพี่
จริงๆ ถ้าแบบสมัยนี้แล้วมันก็จะมีพวกหลักภาษาหรือพวกเรื่องหลักภาษาหรือไวยากรณ์เนี่ยก็คงจะคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าของคณะเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องวรรณกรรมหรือวรรณคดีเท่ากับคณะอักษรแล้วก็ด้วยความที่คณะเราเนี่ยมีวิชาโทให้แบบให้นักศึกษาได้เลือกได้เนี่ยเราก็อาจจะได้แบบมีทางเลือกที่จะได้เรียนอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นเอกภาษาอังกฤษ
ครับ คล้ายๆกันเนาะ ครับ เรียนภาษาอังกฤษ
เราอาจจะโท
อืม
ครับ
โบราณคดีก็ได้อย่างเงี้ยเราก็ได้ทั้งภาษาแล้วก็ได้ความรู้โบราณคดีด้วยอย่างนี้
โอ้เป็นงี้นี่เองนะครับ
ปลื้มปริ่มค่ะ
ค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่เจอ สิ่งของมากมายเลย
จริงห้องนี้แบบ
คุณพี่ครับนี่มันคือห้องอะไรเหรอครับ
ระทึกมากพัดลมนี่ยังช้าๆนะคะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมคือมันดูแบบทุกอย่าง
สุดยอดมากจริงค่ะ
ย้อนยุคเนาะอ่ะ
ใช่ครับ
ก็คือ ห้องนี้ถ้าแบบชื่อแบบทางการก็คือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ภาควิชาโบราณคดีค่ะแต่เราก็จะเรียกเป็นชื่อเล่นๆว่าห้องแลบโบราณคดี
ครับ บ้า โอ้โห
หลักๆเนี่ยห้องนี้เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะแบบวิเคราะห์โบราณวัตถุทำงานทั่วไปที่เกี่ยวกับแบบงานโบราณคดีแล้วก็มีเป็นที่จัดเก็บโบราณวัตถุจัดเก็บตัวอย่างแบบไว้ให้เทียบกับโบราณวัตถุเนี้ยค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ไว้ใช้ในการแบบทำงานก็จะอยู่ในห้องนี้
ครับผม ผมอยากรู้ว่าวิธีการดูอายุเนี่ยพี่เขาดูกันยังไงครับว่าแบบของชิ้นนี้เนี่ยมันอายุ
เออ
นานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
เผื่อหนูไปขุดแล้วเจอจะได้แบบนิดนึง
วิธีการ
<laughs>
อายุเนี่ยจะมีหลักๆของโบราณคดีเนี่ยจะมี2วิธีค่ะเราจะเรียกว่าวิธีการศึกษาเปรียบเทียบแล้วก็การหาค่าอายุสมบูรณ์คือหาค่าอายุจริงๆของมันอย่างเช่นเราเอากระดูกชิ้นนี้ไปแบบไปหาแบบพวกคาร์บอน14เราเคยได้ยินไหมคาร์บอน14อะไรเงี้ยแบบ
ครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
คาร์บอน14อ่ะ
รู้จักแต่พายอาพี่
นักโบราณคดีก็ไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่างเราแบบ
เราแบบมีประสานงาน
เราไปประสานงานใช่เรามี connection กับที่อื่นให้เขาแบบช่วยมาเพื่อแบบให้มันงานเราเติมเต็มได้มากขึ้นค่ะ
นะ อืม
หรือว่าวิธีการเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะดูจาก
ครับ
การเปรียบเทียบรูปแบบของโบราณวัตถุหรือว่าการเปรียบเทียบในชั้นดินว่าถ้าเราขุดไปแล้วเนี่ยเราเจออยู่ในชั้นดินเดียวกันเนี่ยเราก็จะรู้คร่าวๆแล้วมันอยู่ในสมัยชั้นดินสมัยเดียวกัน
อืม
แล้วถ้าเรารู้ว่าแบบมันมีชิ้นหนึ่งที่แบบอ๋อหม้อแบบนี้เป็นแบบหม้ออินเดียนะเราแบบมีคนเขาศึกษาไปแล้วว่าเป็นหม้ออินเดียสมัยนึงแบบ
ครับ
3,000 ปีสมมุตินะเราก็แบบอ๋อแสดงว่าของที่มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับอีหม้ออินเดียชิ้นเนี้ยมันก็ต้องมีอายุ
ไว้
อีมอ
จริงดิ
3,000 ปีเหมือนกัน
อินเดีย
โอ
แล้วเนี่ยเป็นแบบค้ร่าวๆ
อุ้ยของหลายอย่างให้ดูน่าสนใจใช่ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกัน
นี่คุณพี่น้องสนใจกล่องนี้มากอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เราเป็นโครงกระดูกอาจารย์ใหญ่ค่ะไว้ให้เราได้ศึกษา
อืมของจริงเลย
ของจริงเลยเหรอ
ของจริงเป็นโครงกระดูกจริงๆค่ะอันนี้ก็ดูตัวอย่างได้แบบพวกพี่ก็ใช้เรียนกันเราก็เหมือนแบบเคารพเหมือนเป็นอาจารย์ก็เป็น
ไม่รู้เลย
อืม
กระดูกหน้าแข้งอันนี้ก็เป็นกระดูกหน้าแข้งค่ะ
นี่น้องสามารถจับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะนี่เป็นกระดูกหน้าแข้งเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระดูกเชิงกราน
อ๋อ Amazing ค่ะ
อืม
อยู่ตรงนี้ ซึ่งกระดูกเชิงกรานเราก็แบบดูเพศได้อันนี้ก็เป็นกระดูกต้นแขนนี้
อ๋อ
ถูก
ทำไมโบราณต้องเรียนพวกโครงกระดูกมนุษย์ด้วย
อืม
อย่างที่บอกแล้วว่าเราศึกษาเรื่องราวอดีตของมนุษย์ในทุกๆมิติเลยซึ่งหลักฐานที่แบบขึ้นตรงกับมนุษย์เลยเนี่ยก็คือโครงกระดูกมนุษย์บางครั้งเนี่ยเราเจอเป็นหลุมฝังศพบางทีเราไม่ได้เจอแบบเป็นเต็มๆแบบนี้นะเวลาผ่านไปหลายพันปีเนี่ยมันก็
ครับ ครับ อาจจะเหลือเล็กนิดเล็กๆน้อยๆมาจากไหนของใคร
เป็นเศษแต่เราก็ต้องรู้ให้ได้อย่างเงี้ยว่าแบบ ตรงนี้ชิ้นส่วนเนี้ยเป็นแบบชิ้นส่วนไหนเป็นขาเป็นแขนเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายอายุเท่าไหร่ตายด้วยสาเหตุอะไร
เรารู้เรื่องนี้แล้วเราสามารถใช้เรื่องนี้ไปทำอะไรได้บ้างอะพี่แบบ
เออ
อืม
เราอาจจะลืมคิดไปว่าถ้าเราไม่มีอดีตเนี่ยมันก็ไม่มาถึงปัจจุบันนะอย่างเงี้ยถ้าเราแบบคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เครื่องมือหินเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแบบล้าสมัยจังอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็อาจจะไฮเทคสำหรับสมัยนั้นแหละเขามีเครื่องมือหินนะซึ่งแบบถ้าไม่มีเครื่องมือหินตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้พัฒนามาเป็นแบบมาเป็นมีดหรือเป็นอย่างอื่นที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็ได้
อืม ครับ อื ม อ๋อ
จริงค่ะคนในอดีตเจ๋งจริงนะคะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า การเรียนโบราณคดีเนี่ยมันทำให้เรารู้อดีต มันต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน มันทำให้เราสามารถเรียนรู้เพื่อเป็นบทเรียนและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีได้ค่ะ
คุณภูมิมีไหมคะคำคมดีๆแบบนี้ค่ะ
มีคำคมหนึ่งที่ว่ามาจากต้นตระกูลผมเลยก็ว่าได้นะครับ
จัดสิคะเราฟังน้องดีแน่เลยค่ะ
ตอนเด็กอาม่าอยากให้ก้าวหน้าแต่โตมาดันก้าวนิ้วครับผม
ผิดหวังมากค่ะผ่าน
ครับครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็พามาอีกห้องหนึ่งที่เราจะมาเสนอเกี่ยวกับภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะค่ะ ก็คือเป็นอีกสาขาวิชาหนึ่งของคณะเราค่ะ
ครับ โอ
ก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนพี่อีกคนหนึ่งที่เป็นเอกประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยมาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ
้ ครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปหาพี่คนนั้นดีกว่าไป
อยากจะรู้แล้วเนาะ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับอยู่นี่กันเลย
อ่า
ที่ชื่อหนุ่ยนะครับอยู่
ครับผม
อ่า
ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะชั้นปีที่ 4 ครับ สำหรับภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะของเรานะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์อย่างโบราณคดีนี้เราเรียนมาแล้วว่าศึกษามนุษย์ผ่านร่องรอยอะไรที่พบใช่ไหมครับ
อืม อ่
ใช่ครับ
แต่ว่า
า
ใช่ครับ
ประวัติศาสตร์ศิลปะของเราเนี่ยจะศึกษามนุษย์ผ่านงานศิลปกรรม
อืม
ถ้าพูดถึงงานศิลปกรรมน้องๆพอจะรู้จักไหมว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ใช่ก็แบบเป็นเหมือนรูปปั้นมาหาเป็น
อ่
เป็นรูป
รูปปั้
า
ปั้น
นเป็นโมเดลอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เราก็จะศึกษาพวกสถาปัตยกรรมพวก
อืม
จิตรกรรมประติมากรรมอย่างนี้อย่างเช่นอย่างเงี้ยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรใช่ไหมซึ่งเนี่ยจำลองมาเนี่ยของจริงเนี่ยซึ่งเราศึกษาอะไรบ้างเราศึกษาความเชื่อว่าทำไมเราต้องทำรูปปั้นแบบนี้ขึ้นมาสอง
โอ้ครับ อ่า
ครับ
รูปแบบของมันอะเราเอามาจากไหน
อืม
เนี่ยจากอย่างเงี้ยมันสัมพันธ์กับทางอินโดนีเซียเพราะว่าเนี่ยเป็นของทางภาคใต้ของเราขึ้นมา
อืม เห็นมีบอกว่าภาพวาดภาพอะไรอย่างงี้นี่
เออ
ใช่ประวัติศาสตร์ศิลปะเราก็จะเรียนเงี้ยอันนี้ก็คืออย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวอย่างของภาพลายเส้นที่เราเรียนกันอย่างด้านบนเนี่ยก็เป็นภาพพระพุทธรูปแต่ละสมัยอย่างเช่นอันเนี้ยภาพแรกอะเป็นทวารวดีนี่รู้จักเปล่าอาณาจักรทวารสมัยทวารวดีอย่างงี้เป็นยุคต้นประวัติศาสตร์ไทย
อืม ใช่ใช่ อ๋อ
อ๋อ
นี้อย่างองค์นี้น่าจะคุ้นเคยกันอันเนี้ยสุโขทัย
อ่า
นี่คือเรียนดูรูปภาพเลยเหรอครับคุณพี่
ใช่เราดูว่าภาพเนี้ยมันเป็นพระในสมัยไหนแล้วมันบ่งบอกประวัติศาสตร์อะไรกับพื้นที่ตรงนั้นได้บ้างอย่างเช่นเราไปเจอพระองค์นี้ที่เชียงใหม่เงี้ยสมัยเชียงใหม่มันคือล้านนาถูกป่ะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นพระสุโขทัยพอไปอยู่ที่ล้านนาปุ๊บมันก็แสดงว่าเฮ้ยพระสุโขทัยต้องมีความสัมพันธ์กับล้านนาแน่ๆ
อืม
เออ
เลยอะไรเงี้ย
ไม่แลกพากันก็ต้องไปตีแล้วเอากลับมาเออ
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นยังไงมันต้องมีความสัมพันธ์กันด้านใดด้านหนึ่งแน่อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะศึกษาประวัติศาสตร์จากหลักฐานพวกเนี้
อ่า
โอ
ย
อื้ ม
แล้วการดูแบบนี้นี่คือเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างอะครับผมอืม
พอเราเรียนประวัติศาสตร์สิ่งพวกนี้เราก็สามารถไปทำอาชีพอื่นได้เช่นพวกไปเป็นไกด์แบบพาเที่ยวเนี่ยตามวัดอะไรเงี้ยเรา
อืม
ใช
ก็สามารถอธิบาย่ได้เงี้ย
เรารู้จริง
เป็นไกด์ไม่พอเป็นพวกภัณฑารักษ์ผู้ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือไม่ก็อยากเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะเอง
ดีอ่ะ
ครับ
ก็แบบศึกษาของพวกนี้ทั้งหมด
นักโบราณคดีอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่เชี่ยวชาญว่า ดูพระพุทธรูปไม่ออกว่าเป็นสมัยไหนก็
อืม
ต้องไปช่วยให้นักประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยช่วยบอกอย่างเงี้ย
อื
เออมัน
ม
อย่างการเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยนอกจากการไปเลคเชอร์แล้วหรือออกไปภาคสนามแล้วยังต้องวาดรูปด้วย
อ่า คุณพี่เรียน
นี่
โอ้โห
โบราณคดีต้องวาดรูปด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อย่างนี้ทำไมเราแบบว่าไม่ไปเรียนพวกสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ย
การวาดรูปมันจะทำให้เรารู้ว่าส่วนประกอบของแต่ละอันเป็นยังไงถูกปะ
อืม ครับโอเค
ใน ลักษณะของรูปแบบแต่ละอันน่ะถ้าเราได้วาดจริงมันก็ทำให้เรารู้ว่ามันเรียนมันเป็นยังไงมันมีพัฒนาการยังไงแบบสมัยนี้มันไม่เหมือนกันกับสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะบอกอย่างชัดเจนซึ่งมันก็อาจจะแบบน้อยกว่าสถาปัตย์นิดนึงเพราะสถาปัตย์มันอาจจะต้องเรียนแบบหนักมากแบบเรียนแบบลายเส้นอย่างเป็นทางการ
อืม อืม
detail
เป๊ะ
อะไร
แบบ detail
เลยนะ
detail ต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบมีเล็กๆน้อยๆแบบเป็นกระเบื้องอะไรต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ของเราก็แบบเรียนเบื้องต้นเพื่อแบบอย่างน้อยทำให้เราสามารถวาดได้แล้วก็เข้าใจในงานสถาปัตย์อย่าง
อืม
โอ้โห
แท้จริงอะไรเงี้ย
มัน
ต้องมีพื้นฐานไหมคุณพี่
ไม่ต้องมีพี่อ่ะ <laughs> พี่ก็แค่ขีดเส้นตรงอ่ะได้อ่ะอาจารย์ก็บอกว่าแค่ขีดเส้นได้ก็เรียนได้แล้วอะไร
เออเลิศ
โอ
เออเห็นไห้ม
เงี้ยแบบ
ย
อาจารย์ไม่
ไม่ต้องวาดรูปเลือดก็เรียนได้
ได้กดดันว่าแบบต้องวาดได้อะไรเงี้ยอาจารย์แบบ
เออ
ไม่ต้องการสวยแต่ต้องการแบบว่าเอาให้เข้าใจว่า
รู้เรื่อง
มันมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แบบเป็นการผสมผสานระหว่างแบบศิลปะกับแบบประวัติศาสตร์นะ
ใช่ไม่ต้องแบบว่าขนาดว่าอะไรกระหนกตีสะบัดหางได้ช่ออะไรไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ไม่ต้อง
เพราะยังไงเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยครับขอบคุณมากนะคร
จริงครับขอบคุณมาก
ค่
ับขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ และแล้วก็พบสู่ช่วงต่อไปกับภารกิจติดเลทครับ
ติด
เกณฑ์การรับสมัครคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ในระบบ Admission ต้องมีเกรดเฉลี่ยรวม 20% O-NET 30% และ GAT 50% ซึ่งบางภาควิชาของคณะโบราณคดีนั้น อาจมีเกณฑ์การรับที่แตกต่างกันไป โดยสามารถติดตามรายละเอียดแบบเจาะลึกเพิ่มเติมได้ที่ www.Dek-D.com นะครับ
เอาละครับแล้วก็มาสู่ช่วงภารกิจติดเรทและแล้วภารกิจของเราวันนี้คืออะไรเราไปชมกันเลยดีกว่าครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
เรท อ่า จัดเลยครับคุณภูมิ
โอ้โห
ภารกิจติดเลทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองแข่งกันนำของจากรุ่นพี่จำนวน 3 คนคนละ 1 ชิ้น โดยนำอายุของของชิ้นนั้นมาบวกกัน ใครบวกได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนแพ้เหมือนเดิมสิจ๊ะ ถูกลงโทษ
พอไหมเต้ย
มากที่สุดจริงๆ
ถ้างั้น เราไปลุยกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ชนะ
เลือกไปก่อนได้เปรียบนะให้เขาไปก่อนก็ได้นะ
ดูไปก่อนเลยก็ได้จะได้
โอเค
สบายสบายค่ะไปกันค่ะ เราดูก่อนคนไหนจะเป็นคนที่ดูจะเป็นมีแววที่แบบว่าเก่าเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เขาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ รอได้ไหมแต่ดูแววแล้วน่าจะอื้อค่ะไม่น่าจะฉี่นี่คนนี้ก็ได้คุณพี่เสื้อลายเลยค่ะหยุดคุยกับน้องแป๊บเดียวไม่ยากเลยค่ะมันไม่ยากจริงๆคุณพี่มีอะไรในตัวที่แบบว่า เป็นของที่แบบเก่าที่สุด ในตัวเนี่ยหรือว่าในกระเป๋าก็ได้อะน้องอยากรู้อะ
นาฬิกา
กี่ปีแล้วคุณพี่บอกน้องได้ไหมอะ
น่าจะ10 ปีได้
10 ปีเนาะทำไมถึงชอบนาฬิกาเนี้ยมันผูกพันมันใส่มานานเนาะ
อันอื่นมันพังหมดแล้ว
<laughs> ดีค่ะชนนาฬิกานิดนึงค่ะ10 ปีค่ะชิ้นแรกโอเคขอบคุณมากนะคะคุณพี่ คนนี้ค่ะคนนี้ เดี๋ยว <laughs> โทษนะครับอยากจะสอบถามว่าอันนี้คือทำภารกิจอยู่อยากจะรู้ว่าของในตัวคุณพี่นี่มีอะไรที่แบบว่าเก่าแบบ เก่าที่สุดอ่ะ
น่าจะเป็นกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์กี่ปีคุณพี่
3 ปี
3 ปี ไหนคุณพี่ขอดูในกระเป๋าตังค์หน่อย มีเก่ากว่านี้ไหมไม่มีบัตรนับไหมคะคุณผู้ชมคุณพี่ซื้อที่ไหนมา ไม่รู้ด้วยจำไม่ได้นานไปอีกโอเค3 ปีขอบคุณมากคุณพี่ หุยเพิ่งได้13 ปีเองอ่ะ เดี๋ยวเครียดอะไรกู10 ปีหนูก็ว่าน้อยแล้วนะ3 ปีน้อยกว่าท่านผู้ชมคะตอนนี้น้องเครียดมากเลยค่ะนี่เครียดจริงๆนะคะเนี่ยกลัวแพ้ค่ะท่านผู้ชมและมีแววว่าจะแพ้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วค่ะคุณยามเลยค่ะคุณรปภครับมีจะสอบถามนิดนึงอ่ะคืออยากจะ
มา
เดี๋ยวรบกวนการทำงานเขามากคุณยามน่าจะผ่านอะไรมาเยอะค่ะน่าจะอยู่กับศิลปากรมานานหนูว่ามันต้องมีอะไร
มาเมื่อกี้นี่
เอาละครับ
มาแทนเขา
มาแทนเขาเมื่อกี้จ้า เดี๋ยว คุณรปภหนูมีอะไรจะถามนิดนึงในตัวคุณรปภเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเก่าที่สุดในชีวิตแบบว่าใช้มาเป็นแบบว่า10 20 30 ปีอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ๋อพระ
พระเหรอกี่ปีคุณลุง
โอ้ ได้มาตั้งปี39แล้ว
39พระอยู่ในตัวเปล่าคุณลุง
ในห้องพัก
นาฬิกานี่กี่ปีคุณลุง
เมื่อเช้านี่เอง
มาเช้า คุณลุงแล้วมีอะไรที่นานกว่าเมื่อเช้าไหมอะ
ตอนนี้หลานให้มาครับ หลานก็เป็นทหารอยู่ที่
เดี๋ยว โอเคค่ะเราได้ข้อสรุปนะคะคุณรปภคุณลุงคุณผู้น่ารักคนนี้ค่ะรองเท้าคู่นี้หลานให้มากี่ปีนะครับ ปีกว่าเนาะปีกว่าสรุป1 ปีนี้เองนะครับ
การจะดูของเก่าแล้วมันจะมีโง่เฮงลักษณะร่างกายนะครับผม ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ว่าขอเวลาแป๊บนึงนะพี่ ขอนั่งได้นั่งได้นั่งได้ นั่งได้นั่งได้ โอเคมาอยู่กับบอยแบนด์ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่อะไรพี่มีสิ่งของที่พี่ใช้มานานๆไหมพี่
ก็ใช้
แบบรุ่นเก่าเลยพี่เก่าเก่าเก่าเลยพี่เก่า
น่าจะเป็นกระเป๋าตังค์นะครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอถามก่อนทำไมพี่ถึงยังใช้อยู่ครับ
เป็นของพ่อ
โอ้ยของคุณพ่อนะอันนี้ตัวนี้กี่ปีแล้วครับ
น่าจะ20 กว่าปีแล้วครับ
20 ปีนะครับโอ้โห20
20 ปี
ปีนะครับผม
ครับผม
โอเคแล้วสวัสดีครับพี่แล้วพี่มีอะไรที่เก่าที่สุดนะฮะ
น่าจะเป็นพวงกุญแจครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ใช้ติดตัวมาตั้งนานครับ
กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ5 ปีแล้ว
5 ปี อ่ะคุณพี่เสื้อแดงครับมีอะไรเก่าที่สุดครับผม
อ๋อมีครับมี
มีอะไรครับพี่
เป๋าตังค์เหมือนกัน
ได้อันนี้ใครซื้อให้ครับพี่
แม่ซื้อให้
แม่ซื้อให้ครับอันนี้กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5 ปี
5 ปีครับโอเคขอบคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครบแล้วครับ เอาละครับเราก็มาถึงช่วงบทสรุปของเราในวันนี้เมื่อกี้ทำภารกิจมาเป็นไงบ้าง
พีคมากค่ะกับคุณรปภ
และแล้วก็มาถึงผลสรุปภารกิจเห็นได้ชัดเจนว่าภูมิชนะเต้ยไป 30-14 ปี ผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่ภูมิอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วและอีกแล้ว ส่วนบทลงโทษครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามีอายขายหน้ากับบทลงโทษวณิพกพเนจร โดยให้ผู้แพ้ไปเป่าขลุ่ยจนกว่าจะรวบรวมเงินได้จากผู้บริจาคให้ครบ 20 บาท ถึงจะบรรลุบทลงโทษนะจ๊ะ
สะเทือนอารมณ์มาก
เอาละครับผมแล้วก็เข้าสู่ช่วงบทลงโทษกันเลยครับ
ตกน้ำตกเรือตกท่าน้ำก็ทำมาหมดแล้วค่ะ นั่งเฉยๆก็ไม่ได้ด้วยเป่าขลุ่ยไปอีกค่ะเลิศ นั่งไหนละเครียดอ่ะ เครียดเนอะไม่รู้จะนั่งตรงไหนดี ตรงไหนนะครับ มุมดีอ่ะแนะนำมุมดีเลิศนั่งตรงนี้แหละ พี่ มุมดีจริงเหรอ อ๋อดีจังเลย แบทชนะแล้ว ได้ครบแล้ว ครบ20แล้วอ่ะ
อ้าวแต่ได้วันนี้เป็นไงบ้างกับบทลงโทษของเรา
ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความโชคร้ายในความโชคดีจริงๆ
ใช่ไหม
เฮ้ยมันเป็นความโชคดีในความโชคร้าย <laughs> นั่นแหละคือแบบก็มีนักท่องเที่ยวนะก็แบบว่ายังมาให้เงินเราเลยคือรู้สึกดีมากคือแบบเตะแรงมากก็ต้องให้แรงเหมือนกัน ก็ได้
จบเลย20 บาทจบเลย
จบเลย
ใช่แล้วก็เงินที่เราได้กันมาในวันนี้นะครับก็จะไปช่วยสมทบทุนของค่ายของคณะโบราณคดีนะครับผมเป็นการบริจาคช่วยๆกันไปนะครับ
แน่นอน
และแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะคณะโบราณคดีนะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่ให้พวกเรามาปั่นป่วนแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์รุ่นพี่และเรามาสนุกกันในวันนี้
สนุกมากค่ะ
ส่วนนะฮะครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรติดตามกับรายการเด็กมาหาไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บบ๊ายบาย
ไปบริจาคเงินกันเนาะ เลิก นี่ค่ะ สมทบทุนนะคะ จัดเลยค่ะ บาย เลิศ